สวัสดีครับลุงศักดิ์ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทักษิณและ ดี เอ็น เอ ของเขาจากเพอเจอร์ถึงเทวดา หลังจากโหวตนายกผ่านไปสิ่งที่ประชาชนรอคอยทุกคนก็คือ ไอ้คอรมอจะมีรายชื่อโผคอรมอออกมา ก็มีการแต่งตั้งออกมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ กระทรวงพลังงานที่กระทรวงสำคัญสำคัญนี่ก็ไปอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติ <laughs> กันทั่วหน้า พรรคพลังประชารัฐก็ได้เกษตรไปพรรคเพื่อไทยได้กระทรวงการคลังที่นายกเศรษฐาเป็นคนควบคุม ซึ่งจะทำให้การดำเนินกิจการเกี่ยวกับนโยบายต่างๆเนี่ยมันคล่องตัวขึ้นโดยเฉพาะเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทที่ประชาชนรอคอยกันอยู่ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปโหลดแอปอะไรนะ เขายังไม่มีออกมาไอแอปที่มีตอนนี้แม่งเป็นของปลอมทั้งนั้น แต่วิกฤตอีกอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ซ้อนจากวิกฤตที่ พรรคเพื่อไทยและก็กลุ่มที่มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้นึกถึง ก็คือวิกฤตศรัทธาวิกฤตศรัทธาจากคนที่ผิดหวังพรรคเพื่อไทยและคนที่ผิดหวังพรรครวมไทยสร้างชาติสองพรรคนี้เป็นหัวใจหลักของกลุ่มแนวคิดจุดยืนทางการเมืองพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่นิยมประชาธิปไตยแต่รวมไทยสร้างชาติเป็นอนุรักษ์นิยมซึ่งมันอยู่คนละขั้วแต่ไม่จับมือกันก็จะต้องมีแฟนพันธุ์แท้ของทั้งสองฝ่ายเฮิร์สกันแน่นอนพรรคภูมิใจไทยก็ได้กระทรวงมหาดไทยไปส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาที่มีอยู่แค่สิบเสียงแต่ก็สามารถจะดึงกระทรวงพาณิชย์ไปบริหารได้แบบนี้นะแสดงว่าการต่อรองของพรรคเพื่อไทยเนี่ยอ่อนแรงลงอย่างเยอะแยะมากมายเพราะว่ากระทรวงหลักของคนที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องมีเลยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะต้องอยู่ในมือแต่กลับไม่มีตอนนี้ที่ว่างเว้นอยู่เนี่ยคือกระทรวงกลาโหมไม่มีใครแย่งเพราะอะไรมันเข้าไปมันไม่มีอำนาจอะไรเลยก่อนที่จะจัดตั้งรัฐบาลมันเป็นการสร้างวาทกรรมของพรรคเพื่อไทยแล้วก็กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลที่ต้องการจะสร้างรวมพรรคร่วมที่แบบข้ามขั้วกันแบบมั่วไปมั่วมาแบบนี้ซึ่งก็เลยมีวิกฤตเทียมขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นมันเกิดวิกฤตศรัทธาซ้อนขึ้นมาอีกวิกฤตศรัทธามันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายอย่างที่บอกไปเพราะว่าฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายกลุ่มอนุรักษ์ที่เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติมามันทำให้ความศรัทธามันเสื่อมลงเขาเรียกว่าวิกฤตศรัทธาทำให้ระบบเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันก็ตามขึ้นมาโดยอัตโนมัติซึ่งหลังจากที่เกิดวิกฤตศรัทธาแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเกิดความคาดหวังเพื่อจะให้การเกิดวิกฤตศรัทธาเนี่ยมันคลายตัวลงทั้งฝ่ายพรรคเพื่อไทยก็ต้องการสร้างนโยบายเพื่อจะให้ลดความเกลียดชังความเสื่อมศรัทธาของฝ่ายไอ้ประชาธิปไตยส่วนในฝักฝ่ายกลุ่มอนุรักษ์พรรครวมไทยสร้างชาติก็เหมือนกันก็ต้องการที่จะเอาอกเอาใจคนที่เป็น ไอ้แฟนพันธุ์แท้ของเขาแล้วก็คนที่คาดหวังกับสิ่งที่เขาหาเสียงเอาไว้ซึ่งทั้งสองฝ่ายนี่ก็รู้สึกว่าตาบัดสัตว์ด้วยกันทั้งคู่ก็เลยทำให้นโยบายต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มมาแย่งกันขัดแย้งกันพร้อมกับแล้วอีกวิกฤตหนึ่งที่มันซ้อนขึ้นมา โดยที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยแสวงหามันมาด้วยตัวเองก็คือวิกฤตของคุณทักษิณที่จะกลับบ้านจริงๆแล้วคุณทักษิณเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยก็คือคนไทยที่สามารถจะกลับมาประเทศไทยได้ตามปกติแล้วก็เป็นคนที่เคยทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาก่อนเป็นอดีตนายกแล้วก็เป็นคนที่ถูกรัฐประหารก็คิดว่าอาจจะโดนกลั่นแกล้งเรื่องคดีความต่างๆก็เลยจะกลับมาสู้คดีซึ่งการกลับมาสู้คดีเนี่ยถ้าเกิดกลับมาแบบปกติแล้วก็ให้มันผ่านกระบวนการที่แบบปกติจะมีสิทธิพิเศษก็ให้มันเหมาะสมแค่เป็นผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาก่อนแต่ไม่ใช่แบบพิเศษแบบผ่านแม่งทุกอย่างกฎเกณฑ์ทุกอย่างไม่มีการกลับเข้ามาเนี่ยผ่านทุกอย่างเลยก็ทำให้ทุกคนสงสัยตอนนี้มันเกิดแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรงเพราะว่าความอยากจะให้รู้สึกว่าเท่ของคุณทักษิณแล้วก็เสือกมีคนปล่อยข่าวคนนั้นน่ะไม่รู้ใครมันเสือกปล่อยข่าวไอ้เรื่องแอร์เสียนี่มึงก็ไม่ต้องพูดมึงจะพูดทำหานะจะพูดให้รู้สึกว่าวิเศษขึ้นมามากใช่ไหมแต่กลับมาถึงปุ๊บอยู่ในคุกไม่ไม่เห็นภาพในการอยู่ในคุกไม่มีอะไรเลยออกจากคุกเป็นโรคปัจจุบันทันด่วนเขาบอกว่าคุณหมอเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นโรคอย่างที่คุณทักษิณเป็นนะแค่ทานยานอนหลับให้หายคลายเครียดความดันอะไรต่างๆมันก็ลดลงแต่คราวนี้โอ้โหสร้างเรื่องราวใหญ่โตแล้วโรคที่เกิดขึ้นมานั้นน่ะไม่ได้มีการตรวจเลยเข้าไปในไอ้โรงพยาบาลของราชทัณฑ์น่ะแค่แป๊บเดียวแต่เสือกรู้หมดทุกโรคก็เพราะอะไรเอาใบตรวจโรคที่พกติดตัวมาจากแพทย์ประจำตัวที่ตามมาจากสิงคโปร์อ่านใบแพทย์นั้นก็โอเคได้เลยเอาก็เลยออกจากโรงโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปโรงพยาบาลตำรวจอยู่ชั้น วี ไอ พี แล้วกำลังจะสร้างเรื่องขยับนี่คือวิธีของคุณทักษิณจะขยับจากโรงพยาบาลตำรวจจะออกไปโรงพยาบาลเอกชนก็จะอ้างนู่นอ้างนี่ตอนนี้คนจับตาดูเยอะก็เลยพักอยู่ตรงนี้ก่อนซึ่งตรงนี้ความไม่ไม่นิ่งของเหตุการณ์ของคุณทักษิณก็จะทำให้สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยมันตกที่นั่งลำบากถ้าตกที่นั่งลำบากเฉพาะพรรคเพื่อไทยเราประชาชนเราก็เออก็ไม่เป็นไรแค่พรรคการเมืองใช่ไหมทีนี้มันจะตกในภาวะสับสนของคนภายในประเทศตอนนี้กลุ่มที่ไม่ชอบทักษิณกลุ่มเก่าๆเสื้อหลากสงหลากสีเขาก็เริ่มมานะว่ามันไม่มีความเป็นธรรมก็มันก็จริงของเขาอ่ะคราวนี้นะมันเป็นการที่แบบใช้อภิสิทธิ์มากจนเกินไปไอ้กรมราชทัณฑ์ก็ออกมาหน้ามึนๆหน้าด้านๆมาบอกว่าเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยนะมันเป็นสิทธิของเขาซึ่งคุณทักษิณเป็นนักโทษไงเป็นนักโทษที่คดีสิ้นสุดแบบตัดสินแบบแล้วคือลงโทษแน่นอนแล้วมันก็ต้องให้เขารับรู้ว่าถูกต้องไหมการที่คุณจะมาขยับจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์มามีภาพให้เขาเห็นได้ว่ามีการเป็นนักโทษจริงไม่ใช่นอนตีพุงสบายๆแล้วไม่เป็นโรคอะไรแล้วมีแต่พวกคุณมาพูดบอกเป็นโรคอย่างนี้ยืนยันด้วยเกียรติของแพทย์ก็เหตุการณ์ของพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณต่างๆเนี่ยมันทำให้มันเชื่ออะไรไม่ได้แล้วแล้วคุณก็มาการันตีอย่างเดียวเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาไอ้เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยคุณจะใช้คำว่าผู้ป่วยอย่างเดียวเขาเป็นผู้ต้องหาเป็นนักโทษฉกรรจ์ที่มีตัดสินคดีทุจริตได้ตามคุกแปดปีมันไม่ใช่เป็นแค่นักโทษละหุโทษธรรมดาไม่ใช่ผู้ป่วยธรรมดา เห็นไหมคุณพิษณุเครืองามก็ออกมาการันตีนะแอร์เสียจริงๆซ่อมแอร์มาสามวันแล้วไม่ได้อยู่สุขสบายอะไรเลยอยู่แค่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจแค่เป็นชั้น วี วี ไอ พี เท่านั้นเองเออแล้วเราประชาชนทั้งประเทศเนี่ยก็ต้องเชื่อแบบโง่ๆแบบนี้เหรอมันไม่ใช่แล้วไงมันแบบเอาไปทั้งหน้าด้านๆแบบนี้กันมันไม่ได้ไม่ใช่ว่าแบบจะเอาผิดของคุณทักษิณอย่างเดียวนะคือมันต้องให้มันเหมาะสมก็จะมีภาพประกอบมาหน่อยนึงเอออยู่ในโรงพยาบาลนี่จริงๆนะคนเขาสงสัยยิ่งสงสัยมึงก็ยิ่งไม่บอกความสงสัยบังเกิดก็เลยมีคนไปคอมเมนต์อยู่ใน ไอ จี ของคุณอุ๊งอิ๊งว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษหรือเทวดากันแน่เขาถามเพราะว่าเขารู้สึกอึดอัดแล้วก็สงสัยเพราะว่าคุณใช้อภิสิทธิ์มากจนเกินไปคุณแบบมาถึงปุ๊บก็เข้ากรมราชทัณฑ์เข้าไปก็ไม่เห็นภาพอะไรเลยแล้วไม่ทันจะถึงพ้นคืนคุณก็ย้ายมาโรงพยาบาลตำรวจด้วยเหตุผลโรคปัจจุบันทันด่วนตอนเช้ายังเดินยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เลยอยู่ๆตกกลางคืนไอ้โรคนอนหลับนอนไม่หลับอ่ะใครๆมันก็เป็นนะว่าเข้าคุกวันแรกแต่นี่ก็ไม่ได้เข้าคุกมันก็อยู่ห้องต้อนรับแบบสะดวกสบายดังนั้นคนที่สนับสนุนคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งและครอบครัวของคุณทักษิณทุกๆคนก็ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณเป็นบุคคลสาธารณะในเมื่อคุณเข้าใจในจุดที่ใช้อภิสิทธิ์เพราะว่าเป็นบุคคลสาธารณะคุณก็ต้องเปิดเผยความเป็นสาธารณะให้กับประชาชนที่เขาอยากรู้อยากเห็นคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นบุคคลสาธารณะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็อยู่ในคณะของพรรคเพื่อไทยที่จัดตั้งรัฐบาลส่วนคนที่เขาถามเนี่ยเขาเป็นบุคคลทั่วไปเขามีสิทธิ์สงสัยคนทั่วไปเขาก็มีสิทธิ์ที่สงสัยเพราะว่าเขาก็อยากจะได้คำตอบเพราะเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์หมอก็ดีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ดีตอบคำถามเหมือนมันไม่ตรงไปตรงมามันบ่ายเบียงบ่ายเบียงพูดกำกำกุมกวมคุณอุ๊งอิ๊งพูดคำแรกบอกว่าเป็นเทวดาแล้ว เอฟ ซี ต่างๆแม่งก็ออกมาเยาะเย้ยถักถางคนที่มาถามแบบสะใจคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่มีจิตใจอบอ้อมอารีไม่มีจิตใจเข้าใจคนอื่นเลยดูถูกคนที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเองเป็นคนที่เหยียดคนมากๆเลยคุณเกิดมาเพียบพร้อมแต่คุณไม่มีจิตใจอบอ้อมอารีแบบนี้จะนำพาประชาชนไปไหนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ครอบครัวของตัวเองโอเคเลยคุณเกิดมาพร้อมคุณก็พ่อคุณก็เป็นเทวดาแต่คุณไม่สมควรที่จะมาใช้ฐานะที่เป็นคนสาธารณะเป็นคนของพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่อาสาจะมาบริหารประเทศแล้วคุณมาแสดงวิสัยทัศน์ต่ำทรามแบบดูถูกเหยียดหยามประชาชนแบบนี้แล้วตอนหลังฉันเป็นเปลี่ยนแหมพ่อเป็นเทวดาของโลกสิ่งที่คุณแสดงออกมามันไม่ใช่ครั้งแรกการที่คุณมาขอโทษคราวที่แล้วก็เหมือนกันขอโทษแบบเหยียดเหยียดแม่งไม่ใช่ขอโทษเฉยๆทุกอย่างที่มึงต้องทำชั่วทำเร็วทรยศหักหลังประชาชนอ้างว่าไม่แลนสไลด์แล้วคราวนี้มึงก็อ้างอีกเขาก็มาถามเขาก็สงสัยมึงก็ตอบไปแต่มึงก็ตอบไม่ได้ไงเพราะว่ามึงแม่งรู้อยู่แก่ใจว่าเอาเปรียบประชาชนคนอื่นเขามาตั้งเยอะคุณอุ๊งอิ๊งคุณน่ะได้สร้างวาทกรรมแปลกๆแล้วก็คิดทำให้ทุกคนคิดตาม เอฟ ซี คุณก็คิดตามทั้งถอยทั้งต่ำตมตรงไหนรู้ไหมคุณคิดว่าคุณมีอำนาจแล้วคุณก็เคยชินกับการมีอำนาจนั้นแล้วคุณจะพูดอะไรก็ได้แล้วพอถึงเวลาเขาจับได้ไล่ทันก็เฉยเฉยไปแบบหน้าด้านๆคนแบบนี้นะแม่งไร้ยางอายมันไม่สมควรที่จะเป็นมนุษย์ปกติเลยด้วยซ้ำแต่เสือกมาเป็นผู้จะมาบริหารประเทศแม่งโคตรเจ็บใจเลยประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยฉันอยู่ในฐานะที่เหนือกว่าฉันจะแสดงความคิดเห็นยังไงก็ได้อย่างว่าแตะฉันก็แล้วกันแตะฉันน่ะฉันจะแสดงออกด้วยภาษาและลีลาที่ฉันไม่พอใจ แล้วก็จะมี เอฟ ซี มาเทิดทูนฉันฉันก็ยิ่งฮึกเหิม แม่งเอ้ยตามตมจริงๆการจะเป็นบุคคลสาธารณะนะพวกคุณนะนะจะต้องคุยกันวางตัวแล้วก็ดูท่าทีสร้างความเหมาะสมให้คนเขานับถือให้เขาเชื่อถือ แต่พวกคุณไม่เคยมีเลย คุณไปฝึกฝนจากการพูดแบบว่าให้น่าให้โอเคให้รู้สึกฮึกเหิมมาปิดสวิตช์สามปอมีกินมีใช้มีเกียรติยศศักดิ์ศรีตอนนี้แม่งพูดไม่ออกแล้วสิพอวันก่อนก็มีเขามาคอมเมนต์แหมปิดสวิตช์สามปอก็ต่อด้วยมีกินมีใช้ไอ้ห่าและเกียรติยศศักดิ์ศรีมึงไม่กล้าพูดใช่ไหมอายปากตัวเองสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยมันทำให้คนที่ศรัทธาต่อการเมืองเนี่ยแม่งลดน้อยถอยลงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคนเขาไม่อยากจะมาเลือกตั้งเนี่ยแม่งประเทศไทยเนี่ยแม่งเลือกตั้งน้อยที่สุดจากยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจนเขารู้สึกศรัทธาอยากจะออกมาเปลี่ยนแปลงจนเลือก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่พวกคุณทำนี่นะแม่งเอ้ยทำให้คนรู้สึกว่าการเมืองเล่นการเมืองนักการเมืองแม่งห่วยแตกแม่งเชื่อไม่ได้แล้วก็รวมกับไอ้ทั้งหมดเลยความศรัทธาความซื่อตรงต่ออุดมการณ์ต่างๆแม่งไม่เหลือเลยแบบเนี้ยคุณจะมาพัฒนาประเทศ สุดท้ายแล้วนักการเมืองอย่างพวกคุณเนี่ยมันก็ต้องการอำนาจต้องการแบ่งเค้กพอโหวตนายกเสร็จเนี่ยมาแบ่งเค้กมาจัดสรรผลประโยชน์ทุกอย่างคุณก็จบสลายขั้วก็คือขั้วพวกคุณมาตกลงกันเองไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องสนใจประชาชนประชาชนที่แม่งอารมณ์ค้างอยู่ข้างนอกเนี่ยแม่งเอ้ยไอ้ทักษิณกลับมาเขารู้สึกว่าไม่ไม่เป็นธรรมเขาก็มาตรวจสอบตอนเนี้ยเริ่มละประเทศเริ่มแตกแยกมาใหม่แล้วไหนบอกว่าผ่าวิกฤตประเทศได้ก็สลายขั้วไงพวกคุณเนี่ยทำให้คนเขาไม่หมดศรัทธาต่อการเมืองไม่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองพูดตรงนี้สามารถย้อนอดีตไปได้เลยนะทักษิณน่ะเป็นมาก่อนแล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีใครมาทวงอะไรมากคุณทักษิณน่ะเคยพูดแบบอุ๊งอิ๊งนี่แหละดูถูกคนดูถูกประชาชนตอนนั้นน่ะเคยไปใช้ใช้คำพูดคำนี้เกี่ยวกับปัญหาภาคใต้แทนที่จะแก้ไขปัญหาอย่างมีสติใช้คำว่าไอ้พวกโจรกระจอกประโยคเดียวคำเดียวแต่คุณทักษิณน่ะทำให้ไฟของภาคใต้เนี่ยที่เขารู้สึกถูกกดดันอยู่แล้วอยู่เดิมจากอำนาจรัฐเนี่ยแม่งถูกถาโถมหนักขึ้นด้วยระเบิดลูกโตจากคำพูดของคุณทักษิณคำเดียวแล้วหลังจากนั้นนะโอ้โหแล้วหลังจากนั้นน่ะมันก็เกิดไฟลุกโชนในภาคใต้แทนที่คุณทักษิณจะแยกแยะว่าใครทำอะไรยังไงแล้วค่อยๆแก้ปัญหาทีละเปาะแต่ตีขุมรวมไปหมดเองเลยว่าเป็นพวกโจรกระจอกเดี๋ยวก็จัดการเองได้กูยังจำได้อยู่นะตอนที่มาเป็นรองนายกพรรคพลังธรรมอ่ะบอกจะแก้ปัญหาจราจรภายในสามเดือนน่ะไอ้ห่าเอ้ยตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ ไปสี่ศูนย์จนป่านเนี่ยไอ้แม่งยังไม่ถึงสามเดือนใช่ไหมทักษิณยังไม่เห็นแก้หาอะไรได้เลย แล้วที่คุยถึงเรื่องว่านโยบายปราบปรามยาเสพติดอ่ะรู้ไหม ว่ามันอ่ะทำให้เกิดวิสามัญฆาตกรรมอ่ะทั่วบ้านทั่วเมืองสิทธิมนุษยชนเนี่ยเละเทะหมด เพราะอะไรเพราะตำรวจมันมีรายชื่อพวกยาเสพติดอยู่ในมืออยู่แล้วแล้วพอมึงมาตั้งวาระอย่างนั้นอ่ะแม่งก็ชิบหายมันเป่ากันเอง นั้นนะ มีคนเดือดร้อนเนี่ย เยอะแยะมากมายครอบครัวของผู้ค้าอะไรพวกนี้สุดท้ายแล้วมีคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นพันสองพันศพต้องมองปัญหาให้ออกว่ามันมีปัญหาจริงปัญหาซับซ้อนมากมายอยู่ข้างในไม่ใช่ใช้อารมณ์แล้วก็คิดว่าปัญหาที่เขาสะท้อนกลับมาเนี่ยเป็นการโจมตีตัวเองมันเป็นการสะท้อนปัญหาความจริงของประชาชนคุณอาจจะเจ็บใจเดือดเนื้อร้อนใจบ้าง ต้องค่อยๆคิดค่อยๆแก้อย่าใช้อารมณ์พวกคุณน่ะเกิดมาบนกองเงินกองทองไงและคุณก็ได้แต่เจอแต่ไอ้พวกมันเพชรทูลไอ้พวกที่เอาอกเอาใจอวยอย่างเดียวเสียคนเสียครั้งแล้วครั้งเล่ามันเสียปัญหามันเสียโอกาสของประเทศไปด้วยโดยเฉพาะปัญหาต่างๆพอได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรฉันมีอำนาจฉันไม่จำเป็นต้องฟังพวกเธอแบบนี้ไง มันถึงอิบอายมาหลายครั้งแล้ว แล้วใช้การตอบโต้แบบนี้ ใครที่มาวิจารณ์จะตอบโต้แบบรุนแรงแบบเนี้ยมันเป็นวิธีคิดที่อันตรายแล้วคุณก็จะถ่ายทอดให้ ให้กับคนในพรรคของคุณวิธีคิดมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วไอ้คนที่เขาเชื่อถือคุณศรัทธาคุณ เอฟ ซี คุณก็จะเป็นแบบนี้สังคมมันจะอยู่กันยากขึ้น คุณต้องใช้สติแล้วคิดแล้วก็พูดให้ดีอย่าไป อย่าไปใช้วาทกรรมอย่าไปใช้อารมณ์กับคนอื่นเขาอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งอีกจุดหนึ่งคุณทักษิณก็เคยพ่นเอาไว้เหมือนกันบอกว่าถ้าพรรคไหนไม่เลือกพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณก็บอกว่าตอนนั้นไม่เลือกพรรคไทยรักไทยความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางก็จะไม่ไปถึงจังหวัดนั้นเป็นไงคุณชวนเขายังจำได้จนทุกวันนี้มันเป็นวาทกรรมซึ่งสร้างความแตกแยกแล้วจะมาหาความสามัคคีสลายขั้วแล้วพวกคุณก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้คุณทักษิณ ถ่ายทอดความคิดแบบนี้ความความเป็นผู้นำจะเลือกปฏิบัติกับประชาชนกับใครแบบไหนก็ได้ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาให้คุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ นี้เข้าไปสู่พรรคเพื่อไทยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็คือพรรคของคุณทักษิณแบบนี้ไง